ตัวนี้นะคะเป็นลูกลอกของ Toyota Toyota AE ร้อยนะคะ สี่ AFE ค่ะตัวนี้ เดี๋ยวเรามาแกะรีวิวเลยนะคะ โอเค เรามาดูกันก่อนนะคะ ตัวนี้รูตรงนี้เขาจะใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาวัดรูให้ก่อน ตรงขาเขานะคะ สิบมิลนะคะ ตรงนี้ ส่วนตัวนี้เล็กมากนะคะ น่าจะอยู่ประมาณ สามมิลเองนะคะ เล็กมากค่ะ วัดแทบจะไม่ได้นะคะ โอเค แล้วก็รูตรงกลางนะคะ ตรงนี้ ยี่สิบสาม มิลค่ะ ส่วนวงนอกของลูกลอกนะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด มิลค่ะ หน้ากว้างของสายพาน ยี่สิบห้า มิลนะคะ โอเค ส่วนรูตรงนี้นะคะ จุดกึ่งกลางเลยนะ จับเวอร์เนียตามนี้เลยนะคะ สิบ สิบเอ็ดจุดห้า มิลนะคะ สิบเอ็ดจุดห้า มิลตามนี้เลยค่ะ วัดแบบนี้แล้วก็จะชัวร์นะคะ